ทางธนาคารออมสินเองครับก็มีการลงพื้นที่จัดตลาด ออมสินร่วมใจนะครับสร้างช่องทางการตลาดแก่ผู้ประกอบการรายย่อยให้มีรายได้ที่ยั่งยืน ซึ่งจัดขึ้นอยู่ที่ตลาดวัฒนธรรมพรเพชรครับ นายวิวัฒน์อินไทยวงศ์ครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการตลาดออมสินร่วมใจ ซึ่งก็มีนายธีรศักดิ์เชมนุเชษฐ์ผู้ตรวจการธนาคารออมสินนายสอนชัยจันโทวงศ์ผู้ซอยผู้อำนวยการธนาคารออมสิน สายงานกิจการสาขา4นางสาวรพิพันธ์บุตรค่ำผู้อำนวยการธนาคารออมสินภาค 11 นายสงวนแก้วศรีบุตรผู้อำนวยการเขตธนาคารออมสินเขตมุกดาหาร รวมไปถึงพนักงานของทางธนาคารนะครับ และก็ผู้ที่เกี่ยวข้องร่วมในพิธี ซึ่งที่บอกไปครับจัดขึ้นอยู่ที่ตลาดวัฒนธรรมพรเพชร อำเภอเมืองมุกดาหาร เพื่อที่จะสร้างช่องทางการตลาดให้แก่ผู้ประกอบการรายย่อย ให้ได้มีรายได้อย่างยั่งยืน มีคุณภาพชีวิตที่ดี เกิดการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจในชุมชน และก็เพื่อพัฒนาพื้นที่ตลาดใน 2 มิติหลัก นั่นก็คือมิติคุณภาพชีวิต และก็มิติเศรษฐกิจ ชุมชน สังคม และก็สิ่งแวดล้อม พร้อมกับซอยเหลือกลุ่มผู้ประกอบการ ได้แก่กลุ่มพ่อค้า แม่ค้า หาบเร่แผงลอย และผู้ประกอบการรายย่อย โดยมีการพัฒนาและก็ยกระดับตลาด พัฒนาคุณภาพนะครับหลุดพ้นจากการเป็นหนี้นอกระบบ สร้างการเข้าถึงแหล่งเงินทุน ส่งผลให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน ผ่านความร่วมมือกับเจ้าของตลาดนะครับ หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ตามแนวทาง 7 ด้านด้วยกัน นั่นก็คือด้านแก้ไขปัญหาหนี้สิน ด้านส่งเสริมการออม ด้านการเข้าถึงแหล่งเงินทุน ด้านความรู้ทางการเงิน ด้านการสร้างงานสร้างอาชีพ ด้านช่องทางการขาย และสุดท้าย ด้านโครงสร้างพื้นฐานที่สนับสนุนการค้าขายนั่นเองนะครับ แล้วก็บอกว่านอกจากเรื่องของความรู้และประสบการณ์โอกาสแล้วอยากได้นี่ฮะ ด้านการเข้าถึงแหล่งเงินทุน ออมสินมาหอดมองแล้วเพิ่งกะ พิจารณาหาโอกาสให้เข้าถึงแหล่งเงินทุน เพื่อยังได้มีเงินทุนกับพัฒนาอาชีพสร้างรายได้เพิ่มขึ้นครับ